กุ้งเต้น
เต้นยังไงเต้นยังไง <laughs> โสดหรือเปล่าต้องตะโกนว่าโสดสิ สวัสดีครับพบกับปอนนะครับวันนี้นะครับเราจะหนีไปพักร้อนพักรักที่
บางแสนค่ะ
นี่พูดถึงบางแสนก็คือขับรถจากกรุงเทพนะคะไปบางแสนแค่ชั่วโมงเดียว feel แบบว่าขับรถไปสยามมาแล้วรถติดอ่ะก็ถึงเลยวันนี้เราจะไปบางแสนกันก็มีที่ที่หลายที่ที่เราจะไปแวะไปนะครับช่วงนี้ก็โสดเนาะพวกเราเอายังไงดีต้องไปหาใหม่ที่บางแสนปะเออช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะหนูมีพิรุธนะหนูโสดไหมเนี่ย
โสด
โอเคโสดนะ you sure โอเคทุกคนไปดูกันเลยนะครับว่าเราไปทำอะไรกันที่บางแสนนะครับไปดูกันเลย ไปค่ะไปค่ะอ๋อพัทยาจ้า ยังไง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้อนไหม
ที่สุด
ที่สุดในโลก นี่เรามาร้านคาเฟ่ที่ที่ลงรีวิวในเน็ตนะครับคนเยอะมากเลยอ่ะ คนเยอะมากที่หลังไม่ต้องโพสเฟซแล้วนะ <laughs> เยอะจริง ตอนนี้เราแอบมาแวะเซเว่นกันก่อนเพราะว่าคนตรงนั้นคือเยอะเยอะไหม
ที่สุดในโลก
<laughs> โอ้ยขนมนมเนย ตอนนี้เราก็ได้สั่งเมนูกันแล้วในในยกเมนูมาดูหน่อยมีอะไรบ้าง
แป้งครัวซองหมดเหลือแป้ง original
แป้งอะไรก็ได้ค่ะตอนนี้
แป้งอะไรก็ได้
อย่างละไส้ ยกเมนูให้ดูหน่อย เอาเมนูมาผัดละล่าสุดร้อน
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ขนมจีบมีไหมครับ หรือว่ามีคนจีบเยอะแล้ว
มานี่มานี่
ระดับปอนต้องระดับปอนต้องอีออนแล้วปะ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่
ก็คือว่าเราอ่ะรอ แพนเค้กนานเกินนะคะ เราก็เลยมากินกุ้งเต้น
ร้านนี้เด็ดนะ เต้นยังไงนะเต้นยังไง <laughs> เต้นเก่งอยู่นะ ร้านนี้ดังด้วยนะเคยเห็นนะใช่ไหมลุงร้านร้านลุงเคยออกรายการทีวีบ่อยนะใน
ในต๊อกตอก
TikTok ใช่ไหม แซ่บที่สุดในบางแสนไหมครับลุง <laughs>
ชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่
ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนชุดบนรถนะครับเพื่อที่จะได้ไปถ่ายกับที่ใหม่
ใช่จ้า วิถีเน็ตไอดอล
The Face Thailand Season Zero ตอนนี้นะครับเราก็ถึงชายหาดบางแสนแล้วหลังจากที่ถ่ายรูปอยู่ที่ร้านอะไรนะ
คาเฟ่
คาเฟ่นั้นไปเราจำชื่อร้านไม่ได้เออต้องไปดูเอาใน ไอ จี ปอนนะ ผมปอนลงรูปก่อนเพื่อนเลยนะ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลยกูไม่ได้ลงเลยก็มามาบางแสนเรารู้สึกว่าร้านอาหารมันหายไปไหนหมดนะปอน
<laughs> ไปเที่ยว
ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะแสดงว่าแสดงว่าถ่ายคลิปนี้เราต้องไปบุฟเฟ่ใช่ป่ะ ใช่ ต้องแบบหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
บุฟเฟ่หมูปิ้งบุฟเฟ่หมูกระทะทุกคนเดี๋ยวไปขอไปถ่ายรูปตรงชายหาดก่อนนะครับ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีไม่อยากจะได้ความรักดีๆ
พาดาว TikTok มาถ่ายคลิปนะครับผม โสดไหม โสดไหม อ๋อ นี่เก่งปากอยู่คลิปอยู่ หุยสวยอยู่นะ สวยอยู่ ตังงา โสดไหม โสดหรือเปล่าต้องตะโกนว่าโสดสิ ทำไมมันติดตรงไหนหรือเปล่า
ติดคอ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
มากับใครครับวันนี้
มากับปอนครับ
อืมพี่ปอคนเดียวเหรอ
แล้วก็พี่ไทยพี่ทอมครับ
อ๋อได้ข่าวมีคลิปคู่กันด้วยยังไงเป็นอะไรกันหรือเปล่า
เป็นพี่น้องครับ
อืม ทำไมต้องเก๊กแล้วอุ้ยมีคนมองโอมเต็มเลยข้างหลังอ่ะ อืมเขินเขินแล้วมีคนมองเขาเขิน เขินอะไรอ่ะ ไอจีอะไรฝากไอจีหน่อย ไอจีอะไร
ทิ้งลิงก์ไว้
ไม่มีลิงก์
ไม่เอา
<laughs> ไอจีอะไร
พี่พี่พวัตครับ
อ่าภาวะแค่นี้เหรอไม่มี underscore ศูนย์ห้าเหรอ อ่ามีอยู่โสดไหม
สดครับ
อ่าโสดนะ เป๊ปซี่หมดเลย อะไรเหรอ แผนกตักน้ำจิ้มใช่ปะ โอ้ยอาหารเยอะอยู่นะ กินหมูกรอบ หมูมาเติมเรื่อยๆเลย ผักก็เยอะแบบถูกใจ ของหวานค่อยตอนท้ายแล้วกัน ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านย่างเลยครับอันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะเปลี่ยนชุดบ่อยมาก
ก็สีขาวไม่ได
อ๋อเป้ลี่ยนชุดบ่อยเหมือนเปลี่ยนอย่างอื่นปะ
เอาน้ำไหน ไม่
อืม ช่วงนี้นางฮอตแล้วนางก็โสดเอาเราเอาเนยลงไปแล้วก่อนเลย นายกหมูสามชั้นมาอวดสิว่าเราเอามาเยอะแค่ไหน ยกมาทั้งจาน วันนี้ปอนเป็นเจ้ามือดีใจจัง
อยู่สังกัดนี้สบายค่ะ
มาน้อยเลี้ยงได้ค่ะแต่ถ้ามาแบบสิบคนไม่ต้องจ่ายใครจ่ายมันเนาะ วันนี้งานไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเลทแพง ไม่มีใครจ้างเลย ทำไมเนยมันละลายเร็วจังเลยอ่ะ ไอ้ ใส่เลย อุ้ยหอมมากหิวเลยอยากกินสดได้ปะ ของเรามีแต่หมูสามชั้นนะบอกก่อนเพราะว่าพวกเราสองคนชอบกินหมูสามชั้นเนาะ พอเราตักมาด้วยเหรออันนี้กินสดหรือว่ากินยังไง
รวบเลยชอบกินตับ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 
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันจะเริ่มกระเด็นแล้วนะ
ไม่นะเขาจะไม่กระเด็นใส่คนสวย ถ้าไม่สวยก็กระเด็นไป
ไม่กลัว
เอาเนยลงมาอีก
ขอเนยหนะครับ เอาชีสไหมมีชีสด้วยนะ
โน ยังยัง มันอยู่ใกล้ใกล้ความร้อนอ่ะ
หมดแล้วตอนนี้ ความโสดก็คือมากันสองคนทั้งรถทั้งทริป แต่ในคลิปมีหลายคนอยู่นะ
เด้อ
ตอนนี้
เด้อ
นะคะว่าพี่ปอนเปิดตัวคู่จิ้นคู่ใหม่ลงใน TikTok หรอครับ
ใครคะ
ไม่รู้ต้องไปดูเออหากระแสเก่งเหมือนกูอะ ตั้งแต่เลิกกับพี่อเล็กนี่น่าดูสดใสนะครับ เดี๋ยวผมไปถามว่าพี่ปอนเลิกกับพี่อเล็กเขาหรอถามมาสิจะลองถามเขามา <laughs> เดี๋ยวได้กินอาหารมานะทุกคนดังนั้นเราต้องรอดู เพราะว่าพี่กินบ่อยแล้ว กินจนชินอ่ะวิแต่หมูสุกเร็วจังเลยอ่ะ ร้อนอยู่แปลว่า
ถ้ามันร้อนอ่ะ
กินได้ไหมกินได้ไหม
น้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ไม่มีแต่ไม่ได้ตักมาเผื่อ
จริงเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
น้องน้องไปตักน้ำจิ้มให้พี่ปอนอ่ะน้ำจิ้มให้พี่ปอนพี่ปอนถ่ายคลิปอยู่ มันดีตรงเนี้ยเวลาเราถ่ายคลิปปุ๊บเราสามารถใช้คนรอบๆได้เลยถ้าเราถ่ายคลิปอยู่มันมันดีตรงนี้ใช่ปะ แต่กล้องเหนื่อยยังสามารถพูดเข้ากล้องได้ แต่กล้องเหนื่อยยัง
เก่งหลังแล้วเก่งหลังแล้ว
อ๋อเก่งหลังเหรอเก่งต่อไปนะคิดถึงกิงเนาะปกติกิงจะมากับตากล้อง
แล้วไม่ติวถือกล้องนี่สั่นกล้องใส่แล้ว
จะเป็นหมาหรือเปล่านะ
ไม่มา
ไม่มีทางไม่หมาไม่หมาคู่นี้ไม่หมาแน่นอน
แต่แต่ฉันมากับเธอนะแต่เธอไม่ได้มากับฉันเอ้ยแต่ไม่แน่
อะไรเนี่ย
เราเริ่มโป๊กันแล้วนะ <laughs> โอเคทุกคน
เปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวไปกินต่อแล้วเปลี่ยนเรื่อง โอ้ยมีผู้ชายเอาน้ำจิ้มมาให้ด้วยอิจฉาจัง
ขอบคุณนะ ความสวย
เออโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เราจะกินแบบร้อนๆตอนนี้เลย เว้ยอุ้ยอุ้ยมาชิ้นแรกของเรา
สุกไม่สุกไม่รู้
กินก่อนไม่ไหวแล้วหิวมาก อืม อืม ร้านนี้ได้เลยนะ ร้านนี้ได้เลยนะ เมื่อกี้พ่อถามปอนว่าอยู่ไหนอยู่ย่างเนยห้วยขวางแต่ตัวอยู่ที่บางแสนแต่ย่างเนยห้วยขวางนะงงมาก บล็อกหนึ่ง ถ้าพ่อดูคลิปนี้ผลรับรู้ไว้ด้วยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคจบจบจบก่อนแล้วจบก่อน เป็นไงบ้างตัวนี้อร่อยไหมครับ อร่อยไหม หมอฝนอร่อยไหมเขินกล้องพี่ภูไม่มาเหงาเหรอ
ก็บางแสนก็แค่หน้าปากซอยอะเปล่า
โอ้ย บางแสนหรือห้วยขวางตอนนี้พูดอีกทีหนึ่ง
ห้วยขวางห้วยขวาง
โอ้ยพี่ทายของเรา เป็นตากล้องประจำช่อง Top_official มาบ้างไม่มาบ้าง
ใช่ครับ ช่วงนี้
ค่าตัวแพง
ค่าตัวแพงตัวแพง
อร่อยไหม
อร่อยครับ
คิดถึงไหม
คิดถึงย่างเลยอยู่อร่อยยังไม่ได้กินนานแล้ว
เห็นบ่นคิดถึงจริงทั้งทริปเลยนะ คลิปนี้พี่ไทยก็หนีรักมาพักร้อนเหมือนกันใช่ปะ
ไม่ได้มีรัก
ไม่ได้หนีรักเหรอ
ไม่ได้หนีรักเลยไม่มีแล้ว
อ๋อได้ข่าวว่าร้องไห้นะตอนอยู่บ้านอ่ะ
ใครร้องไห้ไม่มี
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้ที่เราเริ่มเริ่มจะอิ่มละจะบอกว่าการมากินย่างเนยคือสิ่งสำคัญที่สุดคือมันระเบิดได้ <laughs> มันเริ่มระเบิดอีกแล้วทุกคน แล้วเราย่างทำอย่างนี้ เราจะนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเราย่างเลยจ้ะอุ้ยอันนี้อันนี้ไม่กล้าดึงเลยอ่ะอุ้ยดูน้ำสิน้ำมันเริ่มเยอะแล้วหลังๆอ่ะ อ๋อ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ใช่เขาว่าเสียงดัง มันระเบิดดังจริง ทุกคนจะได้ยินเสียงมันปุ้ง อุ้ยดูน้ำมันดิ อุ้ย
โอ้โหเดือดๆเลยอะ
เปลี่ยนกระทะเถอะ
เปลี่ยนก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยค่ะ